แปลงใหญ่ทั่วไปเห็ด หมู่ 2 ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ที่ตั้ง 82 หมู่ 2 ตำบลโนนศิลา จำนวนสมาชิก 37 คน พื้นที่กิจกรรม 8 ไร่ 2 งาน ประธานกลุ่มนายณรงค์ ภูมิเรือง ประเภทกิจการผลิตและจำหน่ายเห็ด วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้สมาชิกทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความสามัคคี 2. เพื่อเป็นศูนย์กลางในการหาปัจจัยการผลิตและรวบรวมผลผลิต 3. เพื่อให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงยั่งยืนในชุมชน 4. เพื่อยกระดับเชื่อมโยงการผลิตและการตลาด ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไปเห็ด หมู่ 2 ตำบลโนนศิลา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกลุ่ม ประกอบด้วย ประธาน รองประธาน เลขานุการ เหรัญญิก การตลาด ประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการบริหารกลุ่มมีวาระคราวละ 2 ปี หรือเป็นไปตามมติที่ประชุม นอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีกฎระเบียบ ข้อบังคับ เพื่อให้สมาชิกได้ปฏิบัติร่วมกัน แผนและปัจจัยนำเข้า 1. การสร้างความเข้าใจเกษตรกรสมาชิก และรวมกลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มมีการประชุมอย่างน้อย 3 เดือนต่อครั้ง หรือหากมีความจำเป็นเร่งด่วน ให้มีการประชุมได้ตามเห็นสมควร เพื่ออภิปรายปัญหาและอุปสรรค เพื่อหาแนวทางแก้ไข ในการดำเนินงาน รับทราบรายรับรายจ่าย และติดตามผลการดำเนินงานของกลุ่ม 2. สร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกในแปลง โดยได้รับการพัฒนาความรู้จากสพก.ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับอำเภอ และได้ร่วมประชุมคณะกรรมการแปลงใหญ่สพก.ระดับอำเภอ 3. จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานและความก้าวหน้าของแปลงตามที่กำหนด มีการปรับปรุงและจัดเก็บข้อมูลสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่เป็นปัจจุบัน 4. มีเป้าหมายและแผนปฏิบัติงาน 4.1 มีการจัดทำเวทีชุมชน วิเคราะห์ และจัดทำแผนพัฒนา 4.2 มีการกำหนดเป้าหมายและแผนปฏิบัติงาน 5 ด้าน ได้แก่ 1. การลดต้นทุน ด้วยวิธีการส่งเสริมให้นำก้อนเห็ดเดิมนำมาใช้ใหม่ ลดการใช้สารเคมี ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันโรคและแมลง และรวบรวมกันซื้อปัจจัยการผลิต 2. การเพิ่มผลผลิต ด้วยวิธีการรักษาอุณหภูมิของโรงเรือน บำรุง ดูแลรักษาโรงเรือนอย่างสม่ำเสมอ 3. การพัฒนาคุณภาพผลผลิต ส่งเสริมสมาชิกให้ขอรับรองผลผลิตให้ได้มาตรฐานทุกราย 4. การตลาด จำหน่ายทั้งในตลาดออนไลน์ และตลาดท้องถิ่น มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย รวบรวมผลผลิตสมาชิกเพื่อจำหน่ายแก่พ่อค้าคนกลาง และแปรรูปผลผลิต 5. การบริหารจัดการ อบรมให้ความรู้ในการบริหารจัดการกลุ่ม กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ วางแผนการผลิตรายกลุ่ม รายบุคคล